ลูกเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาจังหวัดอุดรเจ้าค่ะ ลูกน่ะเป็นคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งที่มีการให้เอาเหล้าเบียร์เข้าตลาดหุ้น เพราะลูกพบความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ต้องเสียใจมาถึงทุกวันนี้ ก็เพราะเหล้า ที่ทำลายชีวิตน้องชายแท้ๆที่ลูกรักเขามาก ลูกจึงขอส่งเรื่องราวมาเพื่อให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจ ให้ทุกคนที่ได้ฟัง case study นี้แล้วช่วยกัน หาวิธีการอย่างไรก็ได้เพื่อหยุดเหล้าเบียร์เข้าตลาดหุ้นเถอะค่ะ นี่มาอีกแล้ว ผ่าน case study มา น้องชายของลูกเป็นคนมีอัธยาศัยดี เป็นคนเรียบร้อยมากมาตั้งแต่เด็ก หลังจากเขาเรียนจบได้สอบบรรจุครู เพราะอาชีพครูเป็นอาชีพประจำตระกูลของลูกก็ว่าได้ ตั้งแต่บรรพบุรุษญาติพี่น้องแต่ละคนก็เป็นครูกันทั้งนั้น ซึ่งหลังจากสอบบรรจุได้แล้วก็เข้าทำงานเป็นอาจารย์สอนหนังสือโรงเรียนประถมแห่งหนึ่ง ต่อมาได้ภรรยาที่เป็นเพื่อนครูด้วยกัน อยู่กินกันสามปีก็มีลูกหนึ่งคน หลังจากนั้นน้องชายของลูกก็เริ่มมีอาการแปลก แปลกคือ คิดว่าภรรยาน่ะมี มีชู้
มีองค์ มีองค์
มีองค์ มีดวง กินผัว อีกทั้งน้องสะใภ้ก็มีบุคลิกเข้มแข็ง เป็นผู้นำกว่าน้องชาย ทำให้เขากลัวภรรยามาก กลัวขนาดต้องตัดสินใจหนีออกจากบ้าน โดยย้ายที่อยู่ ย้ายโรงเรียนสอนข้ามไปคนละจังหวัด ไม่สนใจใยดีอะไรกับครอบครัวอีกเลย ทั้งคู่จึงต้องแยกทางกันโดยปริยายเพราะเธอมีบุคลิก เข้มแข็งและผู้นำไม่ได้เป็นผู้ชาย แต่เข้มแข็งกว่า เลยทำให้ น้องชายของลูกกลับมาเป็นโสดอีกครั้ง หรือเป็นเทคนิคในการเป็นโสดไม่รู้ แล้วก็เริ่มออกท่องราตรีเที่ยวกลางคืน เที่ยวกลางคืนในขุมเจ็ดนะ เพราะเป็นเหตุให้ ดื่มสุรา เมลัยยาเสพติด การพนันหรืออะไรต่างๆหลายๆอย่างมารวมกันตอนนั้นแหละ ได้เปลี่ยนสถานภาพกลายไปเป็นนักดื่มดื่มจัดมากมีลีลาการเต้นร้องไม่แพ้เซียนเมาคนไหน มีงานลื่นเริงที่ไหนเป็นต้องไป ตอนกลางวันก็ทำงานเป็นพ่อพิมพ์ของชาติ แต่ตอนกลางคืนก็เป็นสิงห์ราตรี ไม่ทิ้งคราบใดๆของอาจารย์ ผู้เป็นที่เคารพอย่างสูงของนักเรียนเหลืออยู่เลย หลังโรงเรียนเลิกแล้ว ก็ออกเที่ยวไม่เว้นแม้สักคืน โดยควงเที่ยวกับสาวคู่ใจคนใหม่ ซึ่งมีผลทำให้ทางบ้านของสาวคนนี้ไม่พอใจ เลยบังคับให้แต่งงานกัน เพราะกลัวเกิดเรื่องเสียหายแก่ฝ่ายหญิง ทั้งสองจึงจำเป็นต้องแต่งงาน ทั้งๆที่ไม่ได้รัก และก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน แต่แต่งงานได้เพียงหกเดือนเท่านั้น น้องชายลูกก็ใช้วิธีแก้ปัญหาแบบเดิมอีก คือหนี หนี หนี เขาหนีออกจากบ้านภรรยาคนที่สองอีก และตอนนี้สถานภาพโสดก็กลับคืนมาสู่น้องชายของลูกอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เลือดแห่งสิงห์ราตรีสูบฉีดมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่านัก จนปักหลักมีขาประจำกลุ่มเซียนดื่มเที่ยว ซึ่งน้องลูกเป็นคนใจกว้าง และมีเงินเลี้ยงทุกคนไม่อั้น ต่อมาเขาเริ่มค้นพบเกี่ยวกับตัวเองครั้งยิ่งใหญ่ คือ เขาพบว่า เขาน่ะ ชอบ
เพราะผู้ชาย
ชอบไม้ป่าเดียวกัน
เออ
ไม่ชอบผู้หญิง และเริ่มพาเด็กนักเรียนหนุ่มๆมานอนด้วยที่บ้าน นี่ครู ลงทุนส่งเสียให้เรียนหนังสือ เปลี่ยนหน้าไม่ซ้ำ แถมยังพาเพื่อนไปเป็นเกย์เหมือนกัน ยกโขยงมาดื่มเหล้า ร้องคาราโอเกะ ดังโวกเวกโวยวาย ที่บ้าน โดยที่ไม่มีใครหยุดยั้งเขาได้ เขาให้เหตุผลว่า มันเป็นความสุขส่วนตัว เงินกับเงินของเขาอ่า เหล้าที่เขาดื่มก็จ่ายเอง ไม่ได้เดือดร้อนใคร แถมบางครั้งญาติคนอื่นมีเรื่องเดือดร้อนเรื่องเงิน เขายังสามารถส่งเงินไปช่วยเหลือได้อีกด้วย นี่คือความคิดของนักดื่ม ส่วนใหญ่ในโลกนี้เลย ความรับผิดชอบในการทำงานเขาก็ไม่บกพร่องและขยันมาก รับสอนพิเศษ มีความสามารถในการสอนอย่างดีเยี่ยม ไม่ว่าจะรับผิดชอบโครงการใดๆ ทั้งโครงการแข่งขันวิทยาศาสตร์ แข่งขันกีฬา การสอบแข่งขันชิงทุนต่างๆ ก็สามารถฝึกนักเรียนให้เก่ง และสามารถเข้าแข่งขันจนชนะโรงเรียนอื่นๆได้ อย่างที่ไม่มีใครในโรงเรียนนั้นสามารถจะทำได้อย่างน้องชายของลูกคนนี้เลย แต่เมื่อเหล้าเข้าปากเขาก็จะเปลี่ยนไปเป็นคนละคน นี่ไหมจ๊ะ นี่สุรามหาโทษ กล้าร้องเพลงเสียงดังเอะอะ เต้นรำท่าทางแปลกประหลาดพิสดารสุดชีวิต เงินเดือนอาจารย์สองระดับเจ็ดกับสถานภาพโสดเกือบทั้งหมด ถูกใช้ไปเพื่อการดื่มเหล้าเลี้ยงเหล้าบรรดาเด็กหนุ่มๆและกลุ่มเพื่อนเกย์ที่ชอบกินชอบเที่ยวด้วยกัน วนเวียนเปลี่ยนหน้าเข้ามาไม่ซ้ำทำให้คุณพ่อและญาติพี่น้องทุกคนทุกข์ใจมากที่ลูกชายคนดีเปลี่ยนไป แต่แล้วในที่สุดเวลาที่แย่สุดก็คืบคลานเข้ามาถึง ตีสองของวันที่สามสิบหนึ่งมกราคม สองห้าสี่สี่ ลูกและครอบครัวได้รับแจ้งจากกลุ่มเพื่อนขาเที่ยวของน้องชายว่า ขณะนี้น้องชายของลูกมีสภาพสาหัสมาก ได้รับความกระทบกระเทือนทางสมองอย่างรุนแรงกะโหลกร้าวสมองบวม อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เพราะว่าขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านหลังจากการดื่มและเมาไม้อย่างหนัก ขณะนี้มีสภาพร่อแร่เต็มที หมอจำเป็นต้องรีบผ่าตัดสมองโดยด่วน ถึงหลายครั้ง นอนสมอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู อยู่ในอยู่หนึ่งเดือน ในที่สุดก็ลาจากโลกนี้ไปในวันที่สองเมษายนสองห้าสี่สี่ ด้วยวัยเพียงห้าสิบสี่ปี ซึ่งลูกและญาติๆต้องรับผิดชอบ จ่ายค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นทั้งหมด คุณแม่ลูกท่านเป็นคนดีมาก ใส่บาตรทุกวันรักษาศีลห้าเป็นปกติ วันพระจะไปถืออุโบสถศีลที่วัดแล้วก็นำหลานๆสวดมนต์ แต่ช่วงบั้นปลายของชีวิตท่านละโลกไปด้วยโรคหอบหืด ภายใต้อ้อมแขนของคุณพ่อที่คอยดูแลท่านจนลมหายใจสุดท้าย ซึ่งระหว่างท่านมีชีวิตอยู่ท่านศรัทธาพระวัดป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งพระรูปนี้ สามารถดูดวงได้แม่นมากเลยค่ะ สามารถเห็นเหตุการณ์ภาพเหตุการณ์ล่วงหน้า โดยการ เพ่งดูในขันน้ำและบอกเหตุการณ์ต่างๆได้ชัดเจนของหายคนหาย หาได้หมด และพระรูปนี้ก็ดูดวงของตัวท่านเองด้วย ว่าท่านจะบวชได้ถึงแค่อายุสี่สิบปีเท่านั้น จากนั้นจะเจอเนื้อคู่ ต้องออกมาแต่งงาน ซึ่งก็เป็นไปตามดวงที่ท่านบอกจริงๆค่ะ สุดท้ายพออายุสี่สิบปีท่านก็ต้องออกมาแต่งงาน และท่านก็ ทำนายชีวิต หลังความตายของคุณแม่ของลูกว่า คุณแม่จะมาเกิดเป็นหลานสาวของลูก ซึ่งก่อนหลานสาวจะมาเกิดลูกก็ได้ฝันว่า คุณแม่มาอยู่กับลูกแต่ในฝันลูกบอกว่าไม่ให้อยู่ด้วย แม่จึงไปอยู่กับหลานสาวของลูกแทน สองเดือนหลังจากคุณแม่ตาย หลานสาวของลูกก็ท้อง พอเด็กเกิดมามีลักษณะคล้ายแม่ของลูกมากค่ะ ลูกสาวคนสุดท้องลูกลูกรู้สึกว่าเขาเป็นคนดีผิดจากเด็กทั่วไปผิดปกติมาก ดีจนลูกรู้สึกไม่สบายใจ เพราะว่าเขามาอยู่วัด ให้มันได้อย่างนี้ ซึ่งโลกนะก็เข้าใจวัดทุกอย่างนะ ก็รู้นะวัดกำลังทำในสิ่งที่ดีที่สุด แต่ลูกก็รักและเป็นห่วงเขาค่ะ บุพกรรมใดที่ทำให้น้องชายลูกเปลี่ยนจากคนดีๆกลายเป็นสิงห์นักดื่ม และต้องตายเพราะเหล้า ตายแล้วไปอยู่ที่ไหน มีอะไรอยากฝากฝากบอกใครไหมคะ เขามีวิบากกรรมอะไรทำไมถึงต้องชอบไม้ป่าเดียวกัน และต้องทอดทิ้งภรรยาถึงสองคนพร้อมลูกอย่างไม่มีเยื่อใย ซึ่งนอกจากวิบากกรรมสุราแล้วต้องไปรับใช้วิบากกรรมที่เหลืออย่างไรคะ ทำไมน้องชายของลูกถึงกลัวภรรยาคนแรกมาก เขาเคยมีวิบากกรรมอะไรกับภรรยาคนที่หนึ่งและสองมาหรือเปล่า ทำไมตระกูลลูกจึงมีอาชีพรับราชการครูกันเกือบทั้งหมด เรียกว่าสืบทอดกันไปรุ่นๆตั้งแต่คุณพ่อลูกและน้องๆจนถึงหลานเหลน ก็ยังรับราชการครู ไม่ว่าญาติฝ่ายไหนก็มีอาชีพรับราชการครูปลื้มอีกให้ไปบอกญาตินะจ๊ะ พวกเราเป็นตระกูลวิทยาธรหรือเปล่าคะ พระวัดป่าที่ท่านดูดวงให้ครอบครัวลูกนั้นท่านเป็นวิทยาธรประเภทไหนคะ ท่านทำนายโดยวิธีใช้วิธีการใด แล้วทำไมท่านต้องสึกมาแต่งงานสึกหากท่านจะฝืนผังชีวิตตัวเองโดยไม่สึกจะเปลี่ยนได้หรือเปล่า ในเมื่อเหมือนชีวิตถูกลิขิตมาแล้วว่าต้องเป็นอย่างนั้น ท่านเคยผูกพันอะไรกับคุณแม่และครอบครัวลูกหรือเปล่า แล้วหลังจากที่คุณแม่ตายแล้วท่านไปอยู่ที่ไหนมีอะไรอยากฝากบอกบ้าง ท่านมาเกิดเป็นลูกสาวของหลานจริงหรือเปล่าคะ ลูกสาวลูกเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร เคยทำหน้าที่อะไรในหมู่คณะ เคยเข้าถึงพระธรรมกายหรือไม่เอ๊ะนี่คุณแม่หรือคุณลูกถามอยากสงสัย และจะสร้างบารมีกับหมู่คณะได้ตลอดรอดฟังไหมคะ บุญใดที่ทำให้เขาเป็นเด็กที่ เรียนเก่งมาตลอด เป็นหัวหน้าห้อง มีแต่คนตามใจแล้วทำไมต้องไปเกิดไกลวัดด้วยคะ สงสัยจังเลย ว่าคุณแม่และคุณลูกนี่ โลกสามีและครอบครัวเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาหรือไม่อย่างไรคะ ซึ่งสามีลูกจะศรัทธาหลวงปู่วัดปากน้ำมาก เคยบวชเรียนถึงสิบหกปี สามีของลูกเคยไปกราบหลวงปู่สมัยที่ท่านยังมีชีวิตไม่ทราบว่าเป็นสายหลวงปู่ไหมคะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
ขาวหนึ่งขีด
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปราชา น้องชายของลูกคบคนพาลทั้งอดีตและปัจจุบัน จึงเปลี่ยนจากคนดีกลายเป็นสิงห์นักดื่มและต้องตายเพราะเหล้า ตายแล้วเกิดในมหานรกขุมห้าทันทีกำลังโดนนายนิรยาบาล กรอกน้ำกรดร้อนสีดำอยู่มีความทุกข์ทรมานมาก ไม่ได้รับบุญใดแต่บุญที่อุทิศให้ไปคอยอยู่ที่ยมโลก ไม่มีข้อความใดฝากมาถึงเพราะไม่มีเวลาว่างเว้นจากทันทรมาน น้องชายมีกรรมกาเมเจ้าชู้เก่าในอดีตชาติตามมาส่งผล จึงชอบไม้ป่าเดียวกันและทอดทิ้งภรรยาทั้งสองและลูกอย่างไม่มีเยื่อใย จะต้องไปชดใช้กรรมที่มหานรกขุมสามอีกยาวนานหลังจากพ้นจากขุมห้าแล้ว ที่ตระกูลลูกรับราชการครูมาตั้งแต่พ่อลูกหลานเหลนเพราะถูกปลูกฝังมา ด้วยการแนะและนำจนเห็นเป็นแบบอย่างทำตามกันตามตามกันมาไม่ได้เป็นตระกูลวิทยาธรจ้า พระวัดป่าแห่งหนึ่งของจังหวัดอุดรท่านใช้วิธีเพ่งน้ำในขันและทำนายทายทัก ได้อย่างแม่นยำเพราะในอดีตชาติได้เคยฝึกวิชาโหราศาสตร์หมอดูทำนายทายทัก ตรวจดวงชะตาดวงดาวและเพ่งกสิณต่างๆจึงติดนิสัยข้ามชาติมา อีกทั้งเวลาทำบุญก็มักจะอธิษฐานว่าขอให้ได้ทำนายทายทักโชคชะตาราศี หรืออะไรต่างๆได้อย่างแม่นยำเมื่อบุญส่งผลจึงทำให้สามารถ ทำนายทายทักอะไรต่างๆได้อย่างแม่นยำแต่ก็ไม่ได้แม่นยำทุกครั้ง คือถูกมากกว่าผิด ถูกตอนที่บุญเก่าหนุนจ้า ที่จริงตัวเองสามารถฝืนใจตัวเองโดยไม่ลาสิกขาก็ได้ เพราะจิตตั้งใจว่าจะลาสิกขาตอนอายุสี่สิบปีเพราะจะต้องเจอเนื้อคู่ มันก็เป็นการตั้งผังอยู่ในตัว เมื่อมาเจอจริงๆจึงตัดสินใจไปเองซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวว่าถูกลิขิตมาแต่ว่าเป็นการลิขิตชีวิตตัวเอง ถือว่าเป็นวิชาวิทยาธรสาขาหนึ่ง ท่านนั้นไม่ได้เคยผูกพันอะไรมากับคุณแม่และครอบครัวของลูก แต่เป็นเพราะความเกื้อกูลกันในปัจจุบันเป็นหลัก ท่านใช้มนต์คาถา แล้วก็เพ่งลงไปในน้ำจนเห็นภาพจะมีอาจารย์วิทยาธรกำกับอยู่จ้ะ คุณแม่ตายแล้วเป็นเทพธิดามีวิมานทองชั้นดาวดึงส์เฟสสาม เพราะบุญที่ทำทานรักษาศีลเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ขณะนี้กำลังเสวยสุขอยู่โดยการชื่นชมทิพยสมบัติกำลังเดินดู วิมานดูสวนเพลิดเพลิน ท่านมีความสุขมากอยากให้ทุกคนสร้างบุญตายแล้วก็จะได้มามีความสุขเหมือนท่าน ดังนั้นท่านไม่ได้มาเกิดเป็นลูกสาวของหลานของลูกหรอกจ้ะ ลูกสาวลูกน่ะเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาตลอด ไม่ใช่ดีเกินไปจนไม่สบายใจ เขามาสร้างบารมีต่อจ้า พุทธันดรที่ผ่านมาเป็นผู้ชายเป็นมหาดเล็กข้าราชบริพารของพระราชาองค์ที่ออกบวช แล้วก็ได้ออกบวชตามพระราชาทันที เวลาก็ปฏิบัติธรรมได้ดวงใสๆได้ทำหน้าที่เผยแผ่ตลอดชีวิต ที่มาเป็นผู้หญิงเพราะเสพวิบากกรรมเจ้าชู้ในชาติก่อนๆตามมาส่งผล เมื่อบาปได้ช่องก็เลยมาเป็นผู้หญิง ชาตินั้นก็ประคองตัวไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษละจ้า น่าจะดีใจนะลูกมาจากวงนี้นะ ลูกสาวนั้นมีความเป็นผู้นำฉลาดมาแต่ในอดีตเพราะเป็นนักเผยแผ่ชั้นเยี่ยม เมื่อไปลงเกิดที่อุดรก็ไม่ไกลวัดเท่าไหร่ เพราะไม่ได้เดินมา และก็ไม่ได้มีวิบากกรรมอะไรเพราะพอเป็นนักศึกษาก็เข้าวัดแล้ว ลูกสามีครอบครัวสร้างบารมีกับหมู่คณะแบบกองเสบียง สร้างบุญตามอารมณ์ไม่สม่ำเสมอนึกอยากทำก็ทำนึกไม่อยากทำก็ไม่ทำบางชาติเจอพระเดชพระคุณหลวงปู่บางชาติเจอหมู่คณะปัจจุบัน แล้วก็สร้างบารมีตามอารมณ์เรื่อยมา ดังนั้นชาตินี้ตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่ในทุกๆบุญย้ายขาด ทั้งทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา และอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จ้า